มาจากส่งลูกตาหน่อยโทรไปหาโทรไปนำ เพิ่นไปซื้อกับข้าวอยู่ ไล่ฆ่าเมียก็บ่เมียว่าซั่น
กินข้าวก่อนพี่น้อง
อืม
มาจ้า
ไล่ฆ่าเมียไปไปนอนอยู่บ้านว่าซั่นกิน หน่อไม้มันสิบ่เจ็บท้องอีกบ่ อืม ซุปบักมี่บ่ กับแกงหน่อไม้ตาหน่อยลืมเอาถ้วยมา อืม ตาหน่อยก็ขาย เหลือ สามสิบกว่าไม้นี่แหละพี่น้อง อืม ให้ฟ้าวหาข้าวให้เพิ่นกินก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเก็บกินแล้วก็กินยาบอกเมีย นอนอยู่บ้านก็บ่เมียมื้ออื่นก็สิได้หยุดอยู่ดอก
มื้ออื่นหยุดมื้ออื่นบ่ขาย
อึ โอ้เพราะว่าตาหน่อยสิได้ไปส่งเพิ่น
ส่งสการ
ส่งสการ อืม
มื้อคืนก็ไปไปฟัง
สวดอภิธรรมก็บ่ได้ไปนำเพิ่น
ก็บ่ได้ไป ญ้อนไปโรงบาล
อืมกลับมาค่ำมาดึก ที่ตนจะลูกกับพี่น้องเมื่อคืนนี่ ย้านแฮ่งย้านแพรวาได้นอนโรงบาล ถ้านอนโรงบาลนี่โอ้ย ตาหน่อยก็สิมานอนกับนี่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 ก็สิไห้หาแม่มันนี่ เพิ่นเคยนอนนำแม่เนาะ เอาฟ้าวกิน ซื้อแกงหน่อไม้มาซะบ่
อืม
บอกว่าจะกินของอันนี้ แกงหน่อไม้มันสิเจ็บอีกบ่ล่ะ
หน่อไม้สด
นี่ล่ะบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำ
เก็บไปจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อืม แซ่บบ่
อ้ายบ่กิน
เอาเด้อกินข้าวคุณยาย มามา มากินข้าวกับลูกกับหลานนี่มา
เย็น
กินแล้วบ่
แล้ว
ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ซุปขนุน ได้ที่กินหยัง
เขาอย่าง
ซุปบักมี่กับแกงหน่อไม้นี่แพ้เก็บท้องมันยังกิน
มาแหม
เย็น
ว่านพาไปโรงพยาบาลเจ็บแฮง
ไปท้องอีหยัง
ท้องว่าแม่นสิตาย เจ็บกระเพาะ
มันบ่กินอาหารตรงเวลา
อืม
อืม
หัดกินนะแม่
ลางเที่ยข้าวสวยก็บ่กินนะ
เจ็บขึ้นบักน้อยบักใหญ่นี่แหม ว่าแม่น
ไปว่าเอาเก็บเงินเอาผลไปเสียเงินค่านั่นไป
เสียเงินค่าหยัง
ค่าขยะบ่
โอ้ ข้อยบ่ได้เสีย เพราะว่าข้อยบ่ได้อยู่บ้านนี้ แต่ว่าบ้านเราบ่มีขยะเดะเนาะ บ่มี อั่น รถมาเก็บขยะแหม
มีอยู่ มีอยู่
มีอยู่บ่
อืม
เจ้าเห็นอยู่บ่
ค่าขยะน้ำพีน้ำนองนะครับ
อืมซุปบักอันนี้แซ่บ มีอยู่แต่ว่าเฮา เฮาบ่ได้เสียเด้อเพราะว่าเฮาบำบัดเองไงพี่น้อง ตาหน่อยก็จะเผาขยะเอง
เสียเด้อค่าขยะ
บ่แล้วบ่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ
มากินข้าวยาก
มาแม่กินข้าวเนี่ย
มาเฮ็ดอันขายอยู่นี่ต้องเสีย
อืม
ใช้เราแนวกิน
ซุปบักมี่
อืม ซุปบักมี่
เจ้ากินแล้วบ่ มาขายอยู่นี่ก็ต้องเสียดิ
เศร้า ได้
ติ
เพิ่นอันย่อพระเขาลงมาเพิ่นนั่งกินข้าว โตกันลงมา เอาเมียเขา
กินข้าว ที่ไปยัง
เสียค่าขยะ อุ้ย
ซุปบักมี่
ซุปบักมี่
เป็นจะแซ่บเหรอ
ฮะ
มาแม่
เพราะว่าเทศบาลนะ เดือนหนึง
ปี
โอ้ปีโอ้ต่อปี
ปีละร้อยยี่สิบ
เตี้ยอืม คุณเขาว่า
เออร้อยยี่สิบบาท
ปีนปีป่ะ
อืม
ไปนึกว่าเป็นเดือน
ปีละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ลืมบอก ลืมบอกแก
บอกว่า
อืมงั้นจบ
เพิ่นก็มาแต่หันล่ะ
เจ้า
อืม ไม่ใช่นั่นบ่เห็นเลย
หมู่เจ้านั่นบ่
บ่เห็น อืมบ่เห็นเลยไปขายใส่บุ ใช่บ่กินข้าว
กินข้าว
ฮะ
เอาที่ละ มันจะกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนถ้าให้ได้กินข้าวอยู่
แล้วก็บ่ได้กินได้หรอ
กินแล้วบ่
มาแม่
บ่กิน
กินบ่ลูก
อืม
กินบ่เป็น
<laughs> ไปเสียค่าขยะแล้วบ่
อืม
ไปเสียแม่
กินข้าว
เฮาบ่มี เฮาบ่มีขยะ
ฮะ
เฮาบ่มีขยะ เฮาบ่มีขยะ อันนั้นของบ้านสี่สิบเอ็ดเด้ร้อยยี่สิบเก้าบ่ได้ลงขยะจักเทื่อ
ตัวบ้านเลขที่ใด
ร้อยยี่สิบเก้า
เอาไปเอามันร้อนๆพุ่นแหม
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้มีขยะเด้ผู้ใดอยู่ก็บ่ได้เสียตัว
ตัวบ้านเลขที่ใดก่อน
ร้อยยี่สิบเก้า
เอาบ้านเลขที่ตัวคือคือคือบ้านเลขที่เฮาอยู่พุ่นล่ะ
นั่นน่ะ
อยู่ชัยภูมิกับบ้านเลขที่ร้อยยี่
มันมันบ้ามันบ้าคือกัน
อืออยู่ชัยภูมิกับบ้านเลขที่ร้อยยี่สิบเก้า
อือเฮาร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
อืม แต่ว่าอยู่พู้นหมู่เจ็ด
อือ สิบ เอ่อ สิบเอ็ดก็ไปเสียเอาเองตั่ว เราบ่ได้ใช้ขยะเนาะ เราย้ายไปอยู่สามสิบห้าแต่โดนแล้ว
เอาไปเสียให้สามสิบห้าเด้อ
สามสิบห้าบ่ขอเงินเขาแล้ว บ่มีชื่อในทะเบียนบ้านเดะ
เอามาเก็บมื้อนี้มื้อเดียวเด้อ
บ่
อืม นี่ไปเอามาเสียร้อยยี่สิบบาทหนึ่ง ปีหนึ่งพู้นจั่งมาเก็บเที่ยหนึ่ง
ตามมันล่ะ
ไป ไปเอามาเสีย
เงินเรามีอยู่แต่เราบ่เสีย
เอ้า คือเห็นกินลูกชิ้นมาแล้ว
บ่ กินบ่ได้ซั้นบ่
กินได้
เงินก็จ่ายอยู่เดะล่ะ
<laughs> ไม่ได้กินหลายแท้
เราบ่ได้กินข้าวในงานเดะ
ติ
บ่ได้กินข้าวเด้อ
เราบ่ได้กินข้าวงานศพเดะ แต่ว่าเรายืนกินอยู่พู้นเป็นหยัง
แม่เทพ
เขาก็ว่าคือเห็นกินลูกชิ้นมาแล้วคือมากินอีก
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กับบรรยากาศ
เขาบอกให้กินอาหารอ่อนอ่อน สังเกตเบิ่งอาหารอ่อนอ่อน <laughs>
โอ้ ข้าวติดปากก็บ่เช็ด <laughs>
อ่อนตั่วเหรอ มันก็อ่อนปานนั้นล่ะผักชีลาว
มื้ออื่นเพิ่นไปป่า เห็นบ่เทพ พระฌาปนกิจบ่ทันไปจ่ายอยู่
ข้อยก็สิ บ่ดีเราก็สิไป อ้ายยอดก็สิไปพร้อมแหน่
อ้าวเป็นหยัง ไส้กรอก ไปพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ